ซะ แล้วก็ใช้นวดไปได้เลย เชื่อไหมทุกคน ปิ่มนวดน้ำมันชีวกนะคะ กับลูกค้าติดต่อกัน3 วัน ตอนเช้ามือปิ่มจะไม่เกร็ง เพราะว่าปกติอะคือปิ่ม ถ้าวันไหนที่ปิ่มนวดไทยให้ลูกค้าเกือบทุกคนอะ ตอนเช้ามาเนี่ยมือปิ่มจะเกร็ง แล้วก็จะต้องแช่น้ำอุ่นแล้วผสมเกลือด้วยมันถึงจะคลาย แต่ว่าหลังจากที่ปิ่มเอาน้ำมันชีวกมาใช้กับลูกค้า แล้วก็คือมือเราได้นวดไปด้วย ได้สัมผัสลูกค้าไปด้วยนะคะ ระหว่างที่เรานวดเราก็ใช้ยาหม่องไปด้วย ใช้น้ำมันนวดชีวกไปด้วยนะคะ กลายเป็นว่า อาการมือชามือเกร็งที่ปิ่มเป็นตอนเช้าอะ หายไปเลย เอาจริง นั่นแหละถึงได้สั่งมาอีกลังหนึ่ง ถึงได้สั่งมาอีกลังหนึ่งนะคะ แล้วตอนนี้2 ขวด คุณลูกค้าสามารถที่จะเลือกได้เลย จะเอาสูตรร้อน2 ขวด หรือว่าสูตรเย็น1 ขวดก็ได้ ซื้อหนึ่ง เอาไปอีกหนึ่ง 189 บาทเท่านั้นค่ะ